สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ จีนเช้าตัวเด่นก็คือ7กับ9ตัวรองก็คือ3กับ6นะคะ ก็7 1 7 3 7 4 7 5 7 9 9 1 9 0 9 1 9 3 9 5 9 6 9 8 3 0 3 2 3 5 3 7 3 9 6 0 6 2 6 3 6 5 6 8 6 9 6 9 3 7 3 9 7 9 6 3 9 8 8 6 0เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นจีนบ่าย จีนบ่ายตัวเด่นก็คือ6กับ9ตัวรองก็คือ7กับ0 6ก็6 2 6 3 6 5 6 6 6 8 6 9 9 1 9 2 9 3 9 5 9 6 9 7 9 9 7 0 7 2 7 7 5 7 7 7 9 0 0 0 2 0 3 0 5 0 7 0 8 0 7 9 6 9 7 5 7 9 5 7 0 3 6 8เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งเช้าทั้งบ่ายนะ หรือเพื่อนๆจะรูดเอานี่679นี่ หรือจับคู่เอาเนาะ677 669 96 97 79เนาะง่ายๆสั้นๆเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดให้นะ